มาดูมาสวัสดีครับก่อน น้องสองสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูอะไรครับเฮ้ยน้องสองเจออะไร ดูน้องสองตกใจมากเลย นู่นไปดูกันตัวอะไรน้องก้าวเห็นตัวอะไรไหม
ก่อน
ไหนมังกรเป็นยังไง อู้มังกรตัวใหญ่เลยเพื่อนๆตอนนี้เรามาเจอมังกร ไปดูซิมังกรเป็นยังไง
นั่นไงเขาขึ้นมา
ฮะ ดูซิมังกรเรามาเจอมังกรตัวใหญ่มากเลย มีปีกด้วย เดี๋ยวมังกรมีปีกด้วย สีพี่แพ้มาหาน้องสองแล้ว พี่แพ้มาหาน้องเก้าแล้วแพ้เอ้ย แพ้เล็กอุ้ยแพ้ทำไมตัวเล็กขนาดนี้ล่ะ แพ้เล็ก ดูเสียงร้องสิ
เสื้อสวยนะครับแกสวยนะครับพี่
แพ้เล็กลูกเสียงเล็กมากเลย น่ะ ร้องใส่น้องสองเลย โอ้ยโอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวแพ้ร้อง แพ้อะไรทำไมตัวเล็กขนาดนี้ล่ะ ไปแล้วหนูเข้าไปในบ้านแล้วหนู แพ้เข้าไปในบ้านแล้ว ดูตัวนี้ร้องใส่น้องเก้ากับน้องสอง ดูตัวนี้มันชอบน้องเก้าน้องสองนะนี่ พี่แพ้มาหาน้องสองเหรอคะ
แล้วเข้าไปไหม
น้องสองอยู่แพ้นี่แพ้ ไม่แย่มือไม่แย่มือ ดูตัวนี้ร้องไม่หยุดเลยเป็นไร
จะขับไปเลยครับ
แล้วก็เอาอาหารให้แพะ ซื้อแครอทครับ ดูพี่แพะมารอกินแล้วนี่ นี่หยิบเอาหนึ่งตะกร้าพี่ก้าวจะเอาตะกร้าไหนนี่เอาตะกร้านี้
เอาตะกอนนี้
หาถือดีๆครับป่ะ เปิดประตูเข้าไปเลยเดี๋ยวแม่เปิดให้ครับ อุ้ย ผัก เข้าไปเร็วๆ นี่แพะมาเต็มเลย แล้วก็เอาให้ทีละอันลูกเอายื่นให้เขาลูก
ไปครับ
แล้วกินแล้วด้วย
นี่มาตรงร่มๆนี่มาตรงนี้ มาตรงนี้
แล้วก็ให้ เอาให้ เอา
นี่เอาให้แพะกินเลย อ่ะพี่แพะมากินกับน้องก้าวเร็ว อ่ะยื่นให้เขาดีๆลูก โอเค
แล้วจะปล่อยแล้วกินแล้วจะปล่อยให้
มาเร็วๆตัวนั้นยังไม่มา ตัวนั้นไม่มา
ไม่กิน
ไง
มาเดี๋ยวก็มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วรอแป๊บนึงพี่ก้าวใส่ปากเขาดีๆครับ
กระต่ายหมดไปไหนหมด
นี่เอาให้ตัวอื่นบ้างลูกตัวนั้นอิ่มแล้วนี่ให้ตัวอื่นบ้าง ไหนไหนดูแม่เอาให้ดูสิมาดูเต่ายักษ์
เดี๋ยวยักษ์ว่า
เอ้ยลงไปดูสิ ลงไปได้ไหม
ไม่ไหวไม่ได้ ยักษ์เลยจับไว้
นี่เราจะไปดูเต่าตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆตื่นเต้นไหมครับน้องก็ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอ้ยดูเต่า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  ไปดูตัวใหญ่อย่าไปใกล้นะยืนดูตรงนี้ลูก พี่เต่ายักษ์จะกัดหนูไหม
ไม่จับ
พี่เต่ายักษ์จะกัดหนูไหมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิ มันก็ไม่เอาแครอทมาให้พี่เต่าด้วยนูน พี่หมาอยู่ในกรงตรงนู้นน่ะ นี่ตรงนี้มีอีกตัวนึง ตัวใหญ่มากเลย
หลับอยู่เลยอ่ะ
ตัวนี้หลับแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่เต่าตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
ตรงนี้เจอแล้ว ตัวใหญ่มากตัวนั้นหลับแล้ว
ครับ
ให้ไม่เอาอาหารให้
ไม่มีอาหารเลยลูก มาแล้วมาแล้วดูพี่เต่าตัวนี้จะมาแล้วครับ
ไม่จะกลัวไม่กลัวแล้วก็จะไปกลัว
น้องสองกลัวเหรอคะ
แล้วก็ไม่กลัวเห็นไหม
นั่นก็ไม่กลัว
นี่เดี๋ยวแล้วจะกลัวเห็นเลย พ่อก็ไม่กลัวเลยอ่ะ
ไปดูซิไปดูใกล้ๆตัวใหญ่มากเลย
น่าดูเต่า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  นู่นนู่นนู่น
เจ้านั้นนอนหลับอยู่
ตัวนี้หลับแล้ว
เดี๋ยวเราตรงนี้เจอ ตรงนี้เจอแล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยลูก
ใหญ่มาก ห้ามลงไป
จะกัดเราไหม
มันจะเจ้าขึ้นมา
ฮะ
จะจัดเราขึ้นมา
โอ้ยไม่กัดหรอก
มาจับเลย ต่อมันจะจับนะดู
นะกล้าไปจับไหม
ไม่จับมันจะจับมือนิ้ว
อุ้ยไม่ไปจับหรอกอ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะ
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะ
เต่าตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวจะใหญ่ครับ แล้วเราก็ลงมาหาเต่าใหม่
บ๊ายบาย
แล้วก็ลง
ตัวใหญ่มาก แครอทมาครับ
ไปเราไปซื้อแครอทให้
เดี๋ยวเราจะเอาแครอทไปให้เต่า
ก็ซื้อมาแล้ว ก็ซื้อแครอทมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ซื้อแครอทมา
ดูไปเต่ายักษ์ไปเอาไปให้เต่ายักษ์อ่ะค่อยๆเดิน ลงได้ไหม
ลงได้
ค่อยๆลงนะครับ
แล้วนั่นหมา ลงได้
ค่อยๆเดินลง
แครอท
จับดีๆนะเดี๋ยวตกนะ ไปเดินไปครับ ไหนเต่าไปไหนแล้วลูก อ่ะให้เพื่อนด้วยเอาให้เพื่อนด้วย
ชี้ต่อได้ของก็ได้เลย
ไหนเอาไปให้เต่าดู ตัวไหนเอาไปให้ตัวนู้นหนุนตัวนู้นหนุน
ไม่ยาไม่ใช่กระต่ายเลย เดี๋ยวต่อมัดมือไม่เอาลูก
เอาให้ได้อยู่เพื่อนว่าอ่ะเอาไปให้ดูให้ป้าแปมให้ป้าแปมทำให้ก่อน เอาให้ป้าแปมทำให้ก่อนเร็ว
ให้คุณน้าไปด้วยลูก
ให้ป้าแปมทำให้ดูก่อน ดูเต่ากินไหม เต่าไม่อ้าปากเลย
ตัวมันเลอะเลย
ไม่กินครับ
น้องก้าวอย่าโยนทิ้งน้องก้าวอย่าโยนทิ้ง
เฮ้ยโยนทำไมครับ
เอาไปให้แก่ลูกเดี๋ยวเรา
ไปนั่งด้วยกันไปสองคนไป ไปแล้วพากันไปไหน จะพากันไปไหน
เอาให้กระต่าย
ดูพี่หมาพี่หมาเหงาเลยพี่หมา
ไปละวันนะลูก
นี่มาให้เต่าตัวนี้ไหมลูกนี่ตัวนี้จะกินอยู่นี่มะ นี่ทั้งสองก้าวมาอยู่ใกล้เต่าไหมไปขี่หลังไหม ขี่หลังไหม ขี่หลังไหม ไม่กล้าขี่
นั่งไหมลูกนั่งไหม
ขี่ไหมขี่หลังไหม
เต่า
ไปแล้วพี่เต่าพี่ก้าวไปไหนไม่รู้ ไหนเอาให้เอาค่อยๆค่อยๆเอาให้เขาลูกอ่ะ
มันไม่กินเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่กินเลย
เอาให้ค่อยๆเอาให้สิ ตอนนี้น้องก้าวก็มีเพื่อนเอาแครอทมาให้ น้องแพะแล้วแพะแคะหรือเปล่านี่ตัวเล็กมากเลย น้องสองเอาให้กระต่ายเหรอคะ <laughs> ไปไหนเด็กสองคนนี้ ดูแพะมันวิ่งตามมาลูก น้องสองมา น้องสองมาเจอตัวอะไรคะ นู่นหนุนไปทางนู้นหนุนไปให้ตัวนู้นน่ะมา
ไปแล้ว
<laughs> มันกลัวเด็กสองคนนี้แล้ว <laughs> น้องก้าวเอาให้ดีๆอย่าโยนลูกโยนเข้าไปมันก็กินไม่ได้นะครับ เอาให้กระต่ายเอาให้กระต่ายดีกว่า เอา ค่อยๆเอาให้ค่อยๆเอาให้ ให้น้องด้วยให้น้องอันนึงค่ะ ให้กระต่ายดีกว่ากระต่ายกินดีกว่าแพะไม่กินเลยแพะไปไหนหมด มาน้องก้าวแม่ขออันนึงเอาไปให้แพะกินลูก นู่นแพะอยู่ข้างบนเยอะเลย
หมดแล้ว
อ้าว <laughs> เอาให้แพะกินด้วยลูก
แม่
แพะมันไม่กินแล้วแพะมันอิ่มแล้วเหรอ
แพ้อิ่มแล้ว
หรือแพะตัวนิดเดียวเอง
มาแบมมาแบม
นี่กระต่าย
มาแบมมาแบม โอ้โห ใจ เจ๊โม กระต่ายกระต่ายตัวนี้ กระต่าย เอาให้ตรงนี้ไก่
งั้นนางสองก็รู้จักกระต่าย
ไก่เราก็ให้ต่อ เราให้แพ้ด้วย แพ้จริง
นี่แพะเอาให้แพะแพะกินไหมนี่ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้เลยนี่ตัวนี้ตัวนี้ แพะกินไหม
แพ้ไม่กินเลยอ่ะ
ดูท้องมันสิท้องมันใหญ่มากเลยมันอิ่มแล้ว
ไม่กินแล้วเหรอ
ไปแล้วหนุน ไม่กินเลย ไม่สนใจกินเลย อุ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกันดูชนกัน แพะกับกระต่ายตัวเท่ากันเลย ดูสิแพะกับกระต่ายตัวเท่ากันเลย กระต่ายค่ะ นู่นนู่นกระต่ายอยู่ข้างหลังนู่นข้างหลังป้าแปมนู่น
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับเก้าเก้าไม่ต้องวิ่งเก้า
มามามาไม่ต้องวิ่งไล่กัน
เก้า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 ครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วครับ ไป
ปะ
ไปพอแล้วครับพอแล้วไปไปไปพอแล้วไป
ปะปะน้องก้าวปะ ปะเอาให้หมดแล้วก็ไปแล้วปะ
ไปแล้วค่ะเร็วเร็วเร็ว พี่เก้า
<laughs>
เก้า
ดูแพะตัวนี้ร้องเรียก
ไปแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
นี่เอามาให้แพะตัวนี้กินนี่แพะตัวนี้ร้องเรียกแล้วเร็วๆแพะอยู่ใกล้กระต่ายนี่เร็ว
เก้า เก้าครับ
ไปแล้วนะ บ๊ายบายมาบ๊ายบายก่อนครับ มาสวัสดีครับก่อน เพื่อนชื่ออะไรคะ <laughs> น้องก้าวมาบ๊ายบายก่อนเร็ว น้องก้าวสวัสดีครับบ๊ายบายด้วยเก้า เก้า
แม่จะแยกกินแล้ว
สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนหันหน้ามา
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องเก้าน้องสองด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
มันเป็นหลุมเลย หลุมกระต่าย แพะไปกินใบไม้แล้วลูก
ให้บ๊ายบาย
พอแล้วพอแล้วแพะไม่กินแล้ว กินไหม
กินน่ากินแล้ว
โอเค
กินแล้ว
ไปกลับบ้านแล้วไม่กิน แพะอิ่มแล้ว แพะมันกินหรือเปล่า
บ๊ายบายเดี๋ยวก็จะ บ้านเราแล้ว
มาน้องก้าวมา ก้าวอย่าเพิ่งไป ไปแล้วครับ
ไปค่ะค่ะไปไปค่ะไปไปเพื่อนก็ไปแล้วค่ะหมดแล้วค่ะไป
ไปกลับบ้านแล้วค่ะ